สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิลป์ ลำเพลิน Official นะครับ วันนี้ น้องหน้าคอสตูมกำลังลงของครับ เตรียมตัวเสียบขวกเสียบค้นครับพี่น้อง นี่ก็บ่ายสามโมงกว่าๆแล้วนะครับจะสี่โมงแล้ว เอ๊ะพี่น้อง เอา โอ้ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี มาปูเสื้อปูสัตว์เต็มนะครับพี่น้อง
ครับครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้เมื่อกี้ก็ใส่เสียสีแดงมันก็เปลี่ยนเสียสีไหมไม่แท้
ผมไป อาบน้ำมาครับ
อาบโรตีน้ำอ่ะ
เอาละครับ
เมียนวะ อาบุเขาคือใส่กินตัวเก่าอยู่ขนาดคือเปลี่ยนแต่เสีย
ว่าตัวนี้เป็นตัว ตัวส่ง ส่งตัวไม้ครับ
ฮะ
ตัวไม้ครับ
ลงไหม
ครับ
เมียนวะ เออ เบิ้งเขียบไปหมอลำเบิ้งเขียบไป
ผมเคยไปอยู่ครับ
โอ้เคยเบิ่งแล้ว ปาดป่วยผู้ใดคือป่วยแท้
ก็ว่าปูหลายก็ว่าให้ซุมมันแม่ผมสิมาได้เฮสิมาครับ
อ๋อ ครับผมครับผมโอ้
ได้เฮครับมามาเบิ่งอมอิ่มครับ
โอ้ โอ้ เอฟ ซี อุ้งอิงวะ
เมียนะผม
โอ้ แจ๋วแจ๋วครับธรรมดาธรรมดาครับ
ว่าครับผมนี่เป็นน้องผมอยู่เป็นน้องกันเป็นน้อง ผมนี่ว่าผมเป็นน้องอมอิ่มครับ
โอ้จักปีแล้วครับจักปีแล้วนี่
เป็นซอปีครับ
เก้าปีแล้วโอ้เป็นไอ้อุ้งอิงเนาะ
ครับ แม่นนะผม
ไอ้อุ้งอิง กินข้าวกินน้ำไป
กิน กินแล้วครับ
อ๋อกินแล้วครับ
ครับ
อ๋อเอาไปนอนถ่ายนอนถ่ายนอนถ่ายเลย นอนถ่ายอีกแล้วพูดละสามทุ่มจังสิเขาจะจังสิเรียนเผาดีๆได้สาดสีเสียดิ
ครับ
อ่าที่เรียกให้เสียสีแดงเลย ใส่สีแดงเห็นอยู่ เรียบร้อยแล้วครับ แอล อี ดี เฮ้า ครับ แอล อี ดี เราเสร็จเรียบร้อยเหลือแต่ทัดหน้านะครับตอนนี้ เอฟ ซี กันแล้วมาแล้วครับร่างไรกันมาแล้ว โอ้ยพี่น้อง สดตะเวนตกดินนี่ศาสตร์สิบดอาญาเดียว งานนี้เป็นงานฟรีนะครับวันนี้ฟรีชมฟรีนะครับเป็นจ้างมือขึ้น มือขึ้นเป็นหมอลำสิงครับพี่น้องอภินันท์น้อยดาวเหนือนะครับ อภินันท์น้อยดาวเหนือ เดินกวางๆเนี่ยเตรียมแน่นอนครับมือแรงครับพี่น้อง เอา
คือว่าพ่อโจอยู่บ่ครับ
มาทางไหนมามาทางไหนมา
คือว่า
พองพอง เอามาซื้อบางมาหาต้นไม้น่ะ
ครับคือว่าผมจะไป
เอามาต้นไม้น่ะ
ผมผมจะไป
บอกเอาไป
สมัคร
บางมองให้มองหัวเก๋งรถเนี่ยเนี่ยบางมาใส่ต้นไม้น่ะ
อยู่
ฮะ นี่ไหมเขียงมาสิ นี่เอาไปเห็นเขียงออกมาต้นไม้เนี่ย อ๋อเนี่ยไปนี่ได้ไหมนี่ไหม เอามานี่ไหม นี่ไหม แล้วเขาเปิดประตูไหมนี่ไหม เอามาเนี่ยเออ เขียงมาเนี่ยเขาจะเขาเปิดประตูเนี่ย เอ็งใส่ทั้งผีก็ได้ เออนั่นละ นั่นละดึงมาใช้รถบ่เนี่ย
เมื่อเพียงเพียงจังฟังเมื่อหลวงปู่
ยกมาใช้รถ ยกขึ้นยกขึ้น
ตอนโทษตกที่ท่าปูแล้วจักน้อยนี่
ยกขึ้น เออดันมาบ่เนี่ย
มาถวายสักการต้นเงินทั้งพี่น้องทั้งบ้าน
เอา เดี๋ยวเงี้ยนะเอา
โอ้ยพี่น้อง
ดันมาดันมา
ในบ้านน้อยบอกแม่เด้อ
ดันมาอีก ดันมา
ต้นเงินมากมายลูกเต้า
เออเอามามาใช้รถเลยมาใช้บ่เนี่ย
เป็นลงไปสาธุบุญพี่น้องจ๋า คุณแม่ไปจังไหนมาจังไหนเนาะพาบุกพาเข้ามาไปทางไหนเนาะแม่ ใกล้สิฮอดเวลาจับจองมอเขามาแล้วแม่ตาเป็นกับ
เจมาจับครับเจ๊ จับมันนี่
คอยทำลงไปเรื่อยแล้วพี่น้องจ๋าอีกสามนาทีนี่ก็สิสี่โมงแลงแล้วพี่น้องไปอยู่ในบ้านเด้อ คอยทำมาแล้วมือสุดท้ายท้ายที่สุดขึ้นที่โตหัวแล้วพี่น้องจ๋า
อ๋อราคาราคาก็เต็มเลยครับ เอฟ ซีกำลัง เอแหนออกมาปูเสื้อปูสาครับผมว่า
เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่เอามากองบุญก็แม่
พระอาทิตย์ตกดินนี่เต็มแน่นอนครับสนามนี่ครับ
พาลูกชายมาพี่แม่พาลูกสาวมาพี่ มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลกันนี่ลูกไผ่หลายคนก็มาเอาโคตกไปเป็นลูกไผ่คืนแม่พ่อได้หาซอยกัน
กำลังล้างมาปูเสื้อปูสาเลยครับพี่น้อง เอา
มาเยี่ยมเชิญก็ค่ะเยี่ยมเชิญเด้อคุณแม่ป่าปาลอยฟ้าหน้าว่าสวรรค์เออสิบูชาเทพเทวดาเฮ็ดผาปาน้ำกันกะเลี้ยงเชิญแม่สิตักบาตรพระอรหันต์ลอยแปดกะมาที่แม่หรือสิแลกเงินสักวันก็ได้ เออกันคุณแม่ใจใหญ่บ่แลกละลูกหลานแม่สิเฮ็ดโลดกะย้อนได้แม่ จากสาธุย้อนแล้วกะเออสาธุอนุโมทนาหยิบเอาจานแม่แม่เด้อกำเหรียญใส่ตักบาตรพระอรหันต์ลอยแปด ตอนนี้คณะต้นเงินเฮานี่กำลังนำเงินนำยอดพอได้ยอดแล้วเดี๋ยวโคตรกสิประกาศยอดให้พี่น้องทั้งในบ้านได้หูออกอากาศ หลังจากนั้นทั้งทีมงานผู้คนแห่ต้นเงินมานี่เพิ่นกสิลงมาทำบุญน้ำเฮาตอนละแม่โอ้ยมีแต่ผู้พรงามมีแต่ผู้จบจบสวยสวยหล่อหล่อ
มีเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เออ กำลังใจหลายครับพี่น้องกำลังใจล้นหลามครับทางนี้ครับ
ถวายต้นเงินเสร็จแล้วมาต่อยอดผ้าป่าลอยฟ้าให้โคตกในเด้อแม่เด้อ มาตักบาตรลอยแปดให้โคตก
อืม มาแต่ไกลอยู่บ่ครับ
โอ้ยมีแต่ผู้งามได้มีแต่นางฟ้านี่หลักกันพวกคุณพ่อคุณแม่แม่ต้นเงิน
ไกลบ่จากนี้แม่ กุดจับ มอ
ได้เงินมาใส่ผ้าป่าลอยฟ้าที่สิไปครอบคุ้ม
ฮะ อยู่ไสครับอยู่บ้านใดครับ
คุณน้องแม่
บ้านสางข้อ
นางฟ้าสวรรค์อยู่นำเด้อ
สางกอ งานงานหยังครับพ่อ
มนุษย์มันทุกข์เหลือเกินแม่
บุญเดือนสี่
คนองค์นี้
อืมงานจากมือมือเดียวบ่เฮ้อ
จ้า
สาวน้อยนี่บ่ครับ สาวน้อยปีหน้าโอ้ครับ
สารนคร
อืม
ปีนาปีนาสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ปีนี้อีสานนครศรี
เป็นฟ้าเป็น
ปีหน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอ่าบ้านสางกอครับบ้านสางกอกุดจับครับพี่น้อง
ใส่ดอก
เพิ่นว่าจ้างเรียบร้อยแล้วครับอืม
ครอบครัว
เออพี่น้อง
ยอดทั้งหมดห้าพันหนึ่งร้อยบาทจ้า อนุโมทนาสาธุเด้อ
อ่ะ
ที่จะเข้าประจำการอีกทีนะครับ
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้รอครับรอรอแค่
เด้อคุณแม่เด้อให้อยู่เย็นเป็นสุข
อ้าวไปใส่หมดอ่ะ
เออ ยอดของคุณแม่วันพร้อมครอบครัวเพิ่น
ไปใส่หมด นี่ไงใจ เอฟซีเข้าไปสิ
คุณสุวรรณพร้อมครอบครัว้
โอ แต่ไอคลิปแล้วครับมื้อนี้
ห้าพันหนึ่งร้อยบาท
โอ้เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม
อันนี้เป็น โลกประทับ พี่น้องโอ้
ขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
น้อง มาเรื่องโคตร